รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเข้าร่วมพิธีรับมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์กองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธีรับมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์กองทัพบกโดยมีพลเอกณัฐวุฒินานาคนครรองผู้บัญชาการทหารบกประธานในพิธีมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์กองทัพบกพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพนักงานรัฐวิสาหกิจและบุคคลพลเรือนจำนวน สี่สิบแปด คนเข้าร่วมในการนี้ โดยนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตหนึ่งและแพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องหมาย ในขณะเดียวกันนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมให้การต้อนรับ สำหรับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์เป็นเครื่องหมายทางการทหารที่มีเกียรติอันน่าภาคภูมิใจและหวงแหนของทหารรบพิเศษในการประกอบคุณความดีได้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจต่างๆของหน่วยรบพิเศษและกองทัพบกซึ่งเกิดผลดีต่อประเทศชาติสมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์เพื่อพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยให้มีความมั่นคงสืบไป